ทุกคน ไม่รู้ว่าใครนะ
ยังไงวะเพื่อน มีการก่อไฟอยู่ที่นี่ มันไม่ผิดหรอก หรือจะเป็นพวกมันวะ เออไม่แน่วะเพื่อน
ทุกคนมันเป็นพวกที่ตามหาพี่ใหญ่แน่เลย
ต้องใช้เสียงเบาๆเว้ย มันจะได้ไม่รู้ตัว
เฮ้ย มันกำลังจะเดินมาทางเนี้ย
เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นชาวบ้าน ทักทายดู เออ ตะโกนเรียกดู มึงบอกว่ามึงหลงป่าก็ได้เพื่อน เออ เอาเลย
มากันสองคนนะ
ช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้ไหม
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่ๆที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์ของแอมช่องเดินป่าหน้าเป๊ะช่อง LNA ด้วยนะคะทุกคน ฝากอีกหนึ่งช่องแล้วกันเนาะ พี่ๆวันนี้ออกมาเข้าป่านะมาคนเดียว แล้วออกมาเจอจุดๆหนึ่งนะจริงๆแล้วยังไม่อยากจะเปิดคลิปนะแต่มาเจอจุดๆหนึ่งมันร่มรื่นมันสวยอะมันน่าผูกเปอะพี่ๆ ก็เลย อยาก จะ ถ่าย FC ดูละแวกนี้ว่ามีใครเคยเห็น แล้ว คิดว่ามีความอันตรายมากน้อยแค่ไหนไหมพอดีออมเนี่ย <coughs> จะชวนพี่แฝดมาตั้งแคมป์ที่นี่ถ้าไม่มีอะไรนะ ที่เนี่ยเป็นห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์นะคะทุกคน ซึ่งความว่าอาถรรพ์เนี่ยก็ หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผีก็ตามแต่ มีแน่นอน แต่จะเป็นผีดีผีร้ายก็อีกเรื่อง เสียงคล้ายๆกับวิบากนะแต่ไม่ใช่ มันรถขึ้นเขาเนาะ โอเคพี่ๆเดี๋ยว ออมจะถ่ายละแวกนี้พี่ๆซีดูว่า ความน่าอยู่มันมีมากน้อยแค่ไหนนะ <coughs> อากาศดี ตอนแรกว่าจะถ่ายเปิดคลิปตั้งนานและเดินมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งมาเจอที่นี่ก็เลยเปิดที่นี่ดีกว่าแล้วก็ไม่เดินต่อแล้วนะจะตั้งแคมป์ที่นี่เลยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวจะกินข้าวทำอะไรที่นี่หมดเลย อยู่มาดูกันว่าอ๋อมในหนึ่งวันจะถ่ายพี่ทำอะไรบ้างนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวพาสำรวจก่อนว่าที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างมีความน่าอยู่ มากน้อยแค่ไหน ทุกคน เสียงมันมีคนตัดไม้ละแวกนี้ เสียงใครอะ ไปพี่ ได้ยินเสียงมาจากฝั่งด้านล่างเลยนะ ไหน FC ดูก่อน นี่มีเถาวัลย์เยอะแยะเลย ที่สำคัญนะที่ผมชอบนะ คือที่เนี่ย มีกล้วยไม้ด้วยทุกคน กล้วยไม้ป่า ชอบมาเดินที่นี่นะ ที่เนี่ยแต่ก่อนอะพี่แฟดเล็กเคยพามาเนาะตอนที่ออมยังเปิดช่องแรกๆเนาะมาเดินห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์ครั้งแรกเลย แล้วมันเหมือนกับว่ากลับมาเป็นจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งเนาะป่าที่นี่ก็เลยแบบมีความทรงจำอยู่นะ พี่แฝดพามาเปิดคลิปนะแถวๆนี้แหละ แต่ไม่ใช่ที่นี่นะแต่บังเอิญวันนี้ออม กะว่าจะมาระลึกความหลังแล้วมาเจอที่นี่ก็เลยคิดว่าที่นี่เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆน่าทำห้างน่าทำบ้านพัก อาศัยอะ โอ้ นี่ทุกคนดู ว้ายรองเท้าฉัน เสียงมันมีคนหักกิ่งไม้นะพี่ๆแถวๆนี้แหละ ไม่รู้ว่าใครนะ แต่ว่ายังไม่ได้ยินเสียงพูดคุยหรือว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่ามาคนเดียวหรือเปล่า อาจจะได้ยินเสียงของวิบากขึ้นเขาเนาะสนั่นมาทางแถบฝั่งนี้นะ ถ้าทุกคนออมขออนุญาตแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะว่า ถ้าออมไม่ตอบแชทพี่ FC เนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าออมเมินนะจริงๆออมมาเข้าป่านะทุกคนคนไหนที่สั่งกล้วยม้วนกันเข้ามาเนี่ย โอเคเดี๋ยวหาดูก่อนว่า ตรงไหนเหมาะกับการผูกเปเนี่ย เอาออมเจอตรงเสาเนี้ย เสาเนี้ยน่าผูก อะไรอะ ตกใจหมดเลย เหมาะมากเนี่ย เอาผูกเสานี้กับเสานี้ เสานี้กับเสานี้ไกลไป คิดไว้ก่อนนะ เพื่อ บ่ายๆกินข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยผูกเนาะ โอ้ยอากาศดีเย็นมากทุกคนชอบมากเลยที่มีหินเยอะๆเนี่ยเพราะว่ากระโดดได้ไปมานะ เฮ้ยเหมือนมีการ หัก ฟัน ต้นไม้นะ โอเค เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนละกัน ทุกคนจะบอกว่า มันเป็นป่าเงียบอยู่นะเนี่ยตรง มาไม่ไกลมากหรอกไม่ลึกมากแต่ก็ เดินเอาเรื่องอยู่น้อยนึง ไม่มีน้ำนะป่าที่นี่ไม่มีน้ำ น้ำแห้ง อะไรนะจะพูดอะไรวะลืม อ๋อ FC ที่สั่งกล้วยม้วนเนาะ ทักเพจเดินทางสไตล์แอมนะคะใครสนใจ แต่ทีเนี้ยมันจะมีกับอะไรนะ พี่ FC อ่ะ คอมทักเข้ามาเนาะแล้วออมยังไม่ตอบเนี่ย แบบมาเร่งว่าตอบหน่อยค่ะตอบหน่อยจะซื้อกล้วยม้วน ตอบหน่อยนะคะ ออมใจเย็นๆเนาะบางทีออมไม่ได้ตอบแชท24 ชั่วโมงแต่ออมก็จะรู้ว่าล็อตนี้ต้องตัดกี่โมงกี่โมงแล้วก็ต้องตอบกี่โมงเนาะ ถ้าตอบช้าต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่า บางทีก็ตอบไม่ทันเนาะ เพราะว่าพี่แฝดเล็กเขาจะไม่ได้มาตอบด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงเนาะพี่ๆออมจะเป็นคนจัดออเดอร์นะจะเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรจะเป็นคนเป็นแอดมินส่วนมากถ้าส่วนมากถ้าเป็นในไลน์ก็จะเป็นพี่แฝดเล็กแล้วก็ถ้ามีออเดอร์ออมจะเป็นคนจดเองทั้งหมดนะ แล้วทีเนี้ยก็อยากให้ FC เนี่ยถ้าใครสนใจอ่ะทักมาได้ทิ้งที่อยู่ไว้เลย ที่อยู่แจ้งชัดเจนเบอร์โทรชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ้าโทรไม่ติด แสดงว่าเข้าป่าถ้าฝากหมายเลขโทรกลับเข้าป่าแน่นอนค่ะ ถ้าพิมพ์มาแล้วออมไม่ตอบ ในช่วงเช้าเลย เช้าถึงบ่าย 3-4 โมงเนี่ยถ้าออมไม่ตอบแสดงว่าออมเข้าป่านะทุกคนเพราะว่าส่วนมากแล้วอ่ะถ้าออมออกจากป่าออมจะเข้าเพจเลยทันทีออมจะเข้าไปตอบเม้นเพจก่อนเลยทันทีออมจะไม่ได้เข้ามาข้อความส่วนตัวเลยออมจะ คุยกับ FC ก่อนเลยอันดับแรกเนาะ แม่ค้าก็อยากได้ลูกค้าเหมือนกันเนาะก็ คนขายก็อยากขายเหมือนกันเนาะ ก็คนซื้อใจเย็นๆนะแม่ค้าตอบแน่นอนนะ บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวรอสิ้นเดือนอุดหนุนค่ะได้นะคะผมรอได้ ไม่เป็นไรเลย คนถูกหวย10 บาท20 บาทไม่ต้องโอนมาให้อ๋อมนะทุกคน เก็บไว้ใช้เลยนะเก็บไว้ใช้เลย ยาดมฉันหาย คิดว่าพี่แฝดเอาไป เวลาเข้าป่ากับพี่แฝดนะเราจะเอากระเป๋ามาแค่ใบเดียวนะแต่ว่าถ้าต่างคนต่างมาก็จะเอามา2 ใบ ก็แล้วแต่บางครั้ง ยุงเยอะนะพี่แต่ไม่อยากจุดไฟแล้วลมมันเย็นดิ ถือว่ามานั่งคุยเล่นกันก็ได้เนาะเรา นั่งคุยกันเนาะ อ๋อมพกยาดมมาอยู่นะพี่ เดินเหนื่อยๆจะได้สดชื่นเนาะ พกยาดมพกพลาสเตอร์ยา พกทิชชู่นะ แล้วก็พกทิชชู่เปียกมา มันอาจจะ กับที่กระเป๋ามันเยอะๆเนี่ยมันมีแต่ของจำเป็นทั้งนั้นเลยนะทุกคน อ๋อมจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยทำอะไรในป่าแบบไม่ค่อยขี้ในป่านะ ต้องขออนุญาตพูด เพราะว่าไม่ค่อยปวดขี้ในป่าตอนเช้าเราก็จะทำธุระให้เสร็จนะเพื่อที่ว่าพอเราเข้าป่าปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ไม่มาปวดในป่าเนาะ เพราะว่ามันลำบากนะพี่ในป่าเนี่ยส่วนน้อยเลยส่วนมากจะปวดฉี่มากกว่านะในป่า ตั้งกล้องให้พี่ FC ฟังเสียงนกนะ เดี๋ยวรอสักเที่ยงค่อยกินข้าวนะทุกคน นี่ คนมองออกไหมว่ามันคืออะไร มันคือมีดนะ มันมีสองอันเวลาจับออกมาปั๊บจะได้ นี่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  สองข้างเลยนะ ข้างเดียวเอาไม่อยู่นะ สองข้างเลยให้เข้ามา <laughs> อาจจะสั้นไปนิดนึง แต่ว่าพกพาสะดวกกว่า เบา แล้วก็ เรียบง่ายดี ดูไม่ออกว่าเป็น อาวุธนะ แต่ใช้ในการฟันไม้ไม่ได้หรอก เล็กไป อันนี้ป้องกันตัว เอาไว้ป้องกันตัวก็พอนะ เคยพกไม้ เคยพกมีดอันใหญ่แล้ว แล้วก็แบบรู้สึกว่ามัน อะไรนะ แบบ มันไอเนี่ยทุกคน มันหนัก ความจำเป็นมันก็มีแค่ เอาไว้ป้องกันตัวนี่แหละ ในป่า อันนี้คือมันยังหั่นอะไรกินได้อีกนะเนี่ย ตัดอะไรพอได้บ้าง แต่คมมากไม่ค่อยได้ใช้ แต่ไม่ค่อยเอามาอวดพี่ๆ FC เท่าไหร่หรอกพวกอาวุธอะทุกคน แล้วก็มีระเบิดปิงปองนะในกระเป๋า โอเค พี่เดี๋ยวผมเปิดกล้องอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวนั่งไปก่อนเรื่อยๆ หรือว่าจะเดินทางต่อนะ เดี๋ยวผูกเปก่อนนะ ทุกคนตอนนี้ออมก็ นั่งไปนั่งมานะ ได้กลิ่นเหมือนควันไฟ ซึ่งไม่รู้ทิศทางว่ามาจากไหน เพราะว่าลมมันพัดนะพี่ๆ ไม่รู้มันพัดมาจากตรงไหน แล้วก็ก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงเหมือนคนตัดไม้เนาะ คนตัดไม้ ละแวกนี้แหละ ออกมาเลยไม่รู้ว่าเป็นชาวบ้านหรือเปล่าที่ขึ้นมาตัดไม้ เพื่อทำกระต๊อบอยู่ในป่า แล้วจุดไฟไล่ยุงหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่ว่ามองไม่เห็น ออมก็เลยตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ผูกเปนะพี่ๆ เพราะเกรงว่ามันจะอันตรายจนเกินไป ตอนแรกว่าจะผูกเปนอนเล่นนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวออมเนี่ยจะ ออกเดินทางไม่พักเที่ยง
มันชอบเดินป่ากัน
แป๊บนึงนะ ได้ยินเสียงคนคุยกันนะ ทุกคน
มันชอบมาเข้าป่าทางนี้กูเคยเห็นมันอยู่ แต่กูไม่รู้ว่า ทางหัวมันจะแพงไหม
ออมแอบแป๊บนึงนะทุกคน ไม่รู้ว่าใครนะ
เป็นไงวะเพื่อน เหมือน มีการก่อไฟอยู่ที่นี่ มันไม่ผีหลอก
หรือจะเป็นพวกมันวะ
เออไม่แน่วะเพื่อน
ทุกคนมันเป็นพวกที่ตามหาพี่ใหญ่แน่เลย
ต้องใช้เสียงเบาๆเว้ย มันจะได้ไม่รู้ตัว
มันกำลังจะเดินมาทางเนี้ย
เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นชาวบ้าน ทักทายดู
เออ
ตะโกนเรียกดู
มึงบอกว่ามึงหลงป่าก็ได้เพื่อน
เออ
เอาเลย
มันมากันสองคนนะ
ช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้ไหม ข้าหลงป่าช่วยข้าที
เพื่อนมึงลงมาหน่อยมึงเดินมาข้างหน้าหน่อย
มันบอกว่ามันหลงป่า
กูจะออกแผนต่อสู้กับมันเอง มึงบอกว่ามึงหิวนะ
เอาไม่กล้าทักนะ แต่ว่าวินาทีเนี้ยทุกคน
เอ้ย มีใครอยู่แถวนี้ไหม
มันเจอออมแน่
ช่วยข้าที ข้าหิว
เขาว่าเขาหิว
ข้าหลงป่ามา
คนหลงป่าทุกคน เขาว่าเขาหลงป่า
ใครอยู่แถวนี้ไหม
สวัสดีค่ะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ ผู้ชาย
เบาๆเบาๆ ว่าไงจ้าสาวน้อย
เขาเรียกแปลกๆละ
ไปไหนจ๊ะ
แม่สาวเจ้าจะไปไหนล่ะ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
อ๋อ พวกข้าหลงป่า
อ๋อหลงป่าเหรอคะ
ใช่
แล้วมาจากที่ไหนกันนะคะ
พวกข้ามาจากด้านบนนี่แหละ
แล้วคือจะไปไหนกันอ่ะ
เดินไปตามหลงห้วยหาผักหาปูหาปลาสาว
คือกลับไม่ถูกที่อะเหรอ
ใช่แต่พวกข้ากลับไม่ถูกอะ
อ๋อก็มาทางไหนก็กลับทางนั้นไงก็ตามทางเดินมาทาง
แล้วแม่สาวมาจากไหนล่ะ
อ๋อหนูเป็นคนในเมืองจ้ะมาเดินป่า มันแอบคุยอะไรกันไม่รู้นะเดี๋ยวจะขอห่างไว้ก่อนนะทุกคน
อ๋อ มาจากหมู่บ้านเหรอสาวน้อย
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวข้าขอถามหน่อยว่ารู้จักคนนี้หรือเปล่า
ใครคะ เดี๋ยวพี่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละพี่ไม่ต้องเดินมาหรอก
ได้
เราคุยกันตรงนี้แหละ
มันชื่อใหญ่
ชื่อใหญ่
ข้าพวกข้าเป็นเพื่อนมันอยากเจอมัน
อ๋อเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่เป็นเพื่อนไอ้ใหญ่
โอ้โหคนชื่อใหญ่มีหลายคนเลย
อ๋อ
ไม่รู้ว่า ใหญ่
มันมีฝาแฝด
ผู้หญิงเป็นฝาแฝดด้วย
ใช่มันคงไม่บังเอิญมีแฝดเยอะหรอกข้าเชื่อ
อ๋อแฝดชื่ออะไรอ่ะ
แฝดชื่อ ใหญ่เล็ก
ชื่อแฝดอ๋อแล้วทำไมถึงตามหาจ๊ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อพวกข้าอยากเจอมันเฉยๆเป็นเพื่อนกันตั้งนานแล้ว
คนออกมามีแปลกๆเห็นเคยเหมือนคุ้นๆเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้รู้จักกันหรอกแต่ว่าคุ้นๆเหมือนว่าเขาอะไปอยู่ต่างประเทศอะ
อะไรนะ
ไปอยู่ต่างประเทศ
ไม่ใช่แล้ว
ต่างประเทศที่ไม่ใช่แบบเนี้ยพวกพี่รู้จักไหมที่เป็นคนที่เป็นผมสีแดงๆคนดั้งโด่งๆผิวขาวๆอ่ะแบบคนละเหมือนเป็นคนป่ากับมนุษย์อย่างเงี้ยเขาไปอยู่อีกเมืองหนึ่งแล้วอ่ะคือต้องนั่งเครื่องบินไปที่เคยเห็นบนฟ้าไหมเขาต้อง นั่งตัวนั้นอ่ะไป
พอแล้วมันไปนานหรือยังล่ะ
โอ้ไปน่าจะไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้งเห็นชาวบ้านเขาคุยกันนะพี่
แล้วมันจ้างมาทำไมวะ
เขาเหมือนว่าเขาบอกว่าเขาหนีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหนีไปเป็นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะว่าหนีอะไร
ดู
ไปอยู่กับญาติหรือเปล่าไม่รู้นะ
ดวงฤดี หลอกใช้พวกกูแน่ๆ
แล้วมันจะกลับมาไหมล่ะ
หนูไม่รู้เหมือนกันเห็นหนูเมื่อวันก่อนหนูไปร้านค้าเห็นเขาคุยกันว่าอย่างนี้
ทำไม หนูต้องพูดล้นๆดูเหมือนกูกลัวแล้วก็พวกเราล่ะ
โอ้ยหนูไม่กลัวอะไรหรอกค่ะหนูก็ ถ้าหนูรู้หนูก็บอกพี่แล้วแต่ตอนส่วนตัวหนูไม่รู้จักสองคนนี้ไงถ้าหนูรู้หนูก็บอกแล้วว่าบ้านอยู่ไหนนี่หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นคนบ้านอยู่ไหนแล้วก็เห็นชาวบ้านเขาคุยกันเมื่อเช้าว่าเนี่ยไอ้แฝดเนี่ยไปทำงานต่างประเทศเขาว่าอย่างนี้ก็เลยพอทราบมานิดน้อยก็เลยมาบอกพวกพี่นี่ไง
มันไม่รู้ข่าวหรอวะ กูก็ไม่รู้ เออ
โอเคพี่งั้นเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนถ้าเจอมันนะ บอกว่าเพื่อนมันอยากเจอ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวให้มาหาที่นี่เลยไหม
ได้
โอเคโอเค
นี่นะมาตรงนี้เลย
โอเคมีคลองตรงห้วยเนี่ยเหรอ
ใช่
โอเคอันนี้เรียกห้วยอะไรนะพี่
เฮ้ยเถาวัลย์
ห้วยเถาวัลย์นะโอเคได้เลยเดี๋ยวรีบบอกเลยนะ
อย่าลืมนะ
เพราะหนู ก็อยากให้พวกพี่ได้เจอเพื่อนเหมือนกัน
คิดถึงมันมาก
ได้โอเคพี่
อยากเจอมัน
ได้งั้นหนูกลับก่อนนะพี่ โอเคโอเค คน สรุปแล้วที่เอามาเจอนะ น่าจะเป็นกลุ่มคนที่ พวกเห็นว่าพี่แฝดเล็กนะมาเล่าให้ออมฟังนะ คร่าวๆก็คือพี่แฝดใหญ่โดนตามตัวอยู่รวมถึง FC มาคอมเมนต์บอกออมอยู่เหมือนกันว่า คนนี้เป็นพวกที่ดวงฤดีจ้างมานะเป็นเพื่อนของสามีเก่าของนางนะที่เสียชีวิตไปแล้วนะ แล้วเห็นว่าแต่เขาอะ ดวงฤดีให้ค่าหัวแพงว่าอย่างนี้นะที่ ฟังคร่าวๆจากที่พวกมันคุยกันสองคนนะ แล้วออมก็เลยได้โกหกไปว่าออมเนี่ยไม่รู้จักแล้วก็ เห็นชาวบ้านก็ตามที่ออมพูดนั่นแหละทุกคนบอกว่าหนีไปต่างประเทศไปแล้ว เอาว่าอย่างนี้นะ ไม่รู้จักออมก็ต้องโกหกมันไปอย่างนี้นะเพื่อ save พี่ใหญ่ด้วยทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะไปเจอพี่ใหญ่ที่ไหนอีกหรือเปล่านะ คือออมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาติดเขาไปถึงไหนกันแล้วอะนะแบบ กลุ่มของพวก ดวงฤดีอ่ะคือมันมีพฤติกรรมแบบไหนแล้วอ่ะ คืออ๋อมเองก็ไม่รู้ว่านางเกรี้ยวกราดเลวร้ายแค่ไหน เพราะตอนนี้อ๋อมไม่ได้มีปัญหากับนางโดยการส่วนตัว แล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยกัน มาสักพักหนึ่งตั้งแต่เรื่องของน้องนินแล้ว ตั้งแต่นั้นมาอ๋อมก็ไปเจอนางอยู่นะ แต่อ๋อมเลือกที่จะไม่ทักนาง เพราะว่าอ๋อมไม่อยากมีปัญหากับนางเรื่องแบบนี้เนาะ คือถ้าเป็นเพื่อนกันเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ถ้าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ถ้านางไม่ดีเนี่ยอ๋อมก็ไม่อยากจะทำร้ายนางเนาะ เราต่างคนต่างอยู่ดีกว่า เพราะว่า ต่างคนต่างเป็นมนุษย์นะ แค่คนละไอ้นี่กันเฉยๆ โอเค งั้นเดี๋ยวทุกคนอ๋อมขอเดินทางกลับบ้านก่อน เมื่อกี้เหมือนในสองตัวนั้นมันจะเชื่ออยู่นะว่า พี่แฝดใหญ่ไม่อยู่แล้ว มันบอกว่า ดวงฤดีหลอกใช้มันหรือเปล่า มันว่าอย่างนี้นะ โกหกมันหรือเปล่า หลอกใช้มันหรือเปล่า อ๋อมันไม่รู้ว่าเห็นมันคุยกันอยู่ เหมือนจะเชื่อไม่เชื่อมันลังเลอ๋อมพยายามที่จะ พูดไม่ตะกุกตะกักนะเว้ยรีบคิดรีบพูดเนาะโอเคทุกคน เดี๋ยวขอ ทุกคนขอกลับบ้านก่อน ไป